ဢလေးလေး ဢလေးလေး ၼေႃႈ။
ไม่ทรงค่ะ ไม่ทรงค่ะ
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
ข้าวแสงเย็นค่ะเนาะโจข้าวเมืองฝางค่ะ เมื่อในวันวันหางในแม่ในเมื่อในนะ วันพุธเอ่อพฤวันศุกร์อะเนาะมื้อในเนาะวันที่สิบสาม
วันศุกร์ อืม วันเสาร์
วันในวันศุกร์ค่ะเนาะ มาพบทบกันแทงมื้อในวันศุกร์หลังจากหลายวันมาแล้วค่ะเนาะอำไลพบทบกันหึงหนายาวค่ะ สี่ห้าวันป่นมาในฝนลงล่มลงค่ะเนาะ ตีเก้งใหม่ปอดังเก้งใหม่ดังกรุงเทพป่นต้องมีฝนมีลมค่ะแน่ตีเมืองฝางในแต่ ฝนหายใหญ่นะค่ะ สี่ห้าวันในกว่าดังไหลก็อ่ำใครไล่ค่ะเนาะ สักโคร้อยโคก็อ่ำตากบ่อ่ำใครไล่อ่ำมีตีตากเอาอะ <laughs> กำกำตกมาติ๊กติ๊กฝน ใครที่เข้ามาย่าไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปันอีกนึงค่ะเนาะ เมื่อในก็เตมาลันในลอง ไปอยู่หลีของหมักตาเฮาเนี่ยค่ะเนาะ อ่าลาป้ออ่าเฮากิน วันนั้นก็ซื้อมาอันที่เป็นวีดาดีเนี่ยค่ะเนาะซื้อมาปันแม่กินแล้วก็มันไหลผลเส้งหือในอ่าเตให้แม่มาลัดเนปันเนี่ยค่ะเนาะเมื่อในค่ะนะ ว่ากินยาวเป็นเจ้งหือกาในก้นที่กินมาลาดในมันได้ลีกว่าในค่ะเนาะ <laughs> มีไผอยู่พ้องค่ะไผที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปันค่ะเนาะ เมื่อใน ฝนต่างตกค่ะหรือว่าแหลดมาอยู่ค่ะป้อตั้งเก้งใหม่ตั้งกรุงเทพค่ะ หรือว่าตั้งเมืองฝางเมื่อในได้เมืองฝางได้อ่ำมีฝนค่ะเนาะ ให้ได้เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไม่ทรงค่ะ <laughs> อ้ายขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> ไม่ทรงค่ะเนาะมาแน่เดี๋ยวมาลันในลองไปอยู่ลีค่ะเนาะ ของหมักตาเฮามาสังเจอว่ามันเป็นกว่าเสลองลองเนี่ยมันก็ตี อ่าตีเฮ็ดให้เฮาอ่าอยากผึดหลายเมียวนั่นขนาดเนาะ โอ้ <laughs> ลึกใจอ่อน <laughs> เสียงดังนะ
โอเคโอวา
เอาค่ะอ่าเพราะว่าสังเจอว่าเฮาลุ่มล่ามันต่ออ่าตีเอาเมื่อเร็วกว่าเนี่ยก็มันก็ตีลีต่อเฮานั่นขนาดเนาะอำว่าเป็นก้นตี ก้นตีเกี่ยวเล่นเกมอำนั้นก็ด้วย ด้วยมือถือค่ะเนาะด้วยมือถือด้วยฟงเจไหนค่ะแล้วก็ เหมือนเจ้งว่าตาเจ็บตาแสบอย่างเจ้ไหนก็เฮาค่ะอ่ามาซื้อมา มาลองกินด้วย
ตาเพิ่ม ตาเพิ่มตาโม่งค่ะ
อ่า มามาลองกินด้วยอันไหนค่ะเนาะ วีดาดีนะคะแทงประมาณหมอกแทงหมอกวันสองวันในค่ะเนาะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมีอ่าของ
อืม
ตีแบบว่าอืม ตัวเองค่ะก็ตัวซ้ำตัวมันในนั้นค่ะเนาะมันได้มีสิบเม็ดค่ะสังเกตว่าไผคไลเนี่ยก็อ่าติดต่อมาไลที่
อ่ะกับมันนอน กับมันนะ
Facebook เฮาเนี่ยค่ะเนาะทาง Facebook ไลค่ะ
อ๋อเออเออมันนอนนะมันนอน
ต้องถามมาไลค่ะ
มันนอนนะมันนอน
เอาค่ะก็ไม่เอ่อก็ติให้แม่มาลานนี้ค่ะเนาะว่าเมื่อก่อนแม่เฮ็ดสังแล้วก็ที่แลมาเป็นตาตาเจ็บตาแสบแล้วก็มากินอันในกว่ายาวมามันเป็นเส้งหือดีต่อเฮาเส้งหือเนี่ยค่ะเนาะเอาค่ะแม่มาก็แม่ <laughs> อ่ะให้แม่ไปนั่งก่อนให้แม่ไปนั่งคุยก่อน
แค่นอนนะ
นั่งค่ะค่ะอ่าไปซึ่งค่ะ
มาชุงค่าเมื่อเมื่อไปไล่กินอียาใน
<laughs> อืมแม่ลาดเนก่อนว่าเมื่อก่อนแม่เฮ็ดสัง
เมื่อก่อนเฮ็ดก้นทำชาอาดค่ะ
เฮ็ดแม่วันเนาะ
เฮ็ดเมวาน
อ่าเฮ็ดแม่วันมาหลายปีค่ะ
ชีปีปลายค่ะ
สิบปีปลายนั่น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 เท่าๆอยู่นั่นนะสิบปีปลายแน่ยาก็ตอนเร็วแน่แม่เป็นเจ้งเหรอค่ะ
เป็นตาโม
ตาฟ้าตาโมนเนาะ
อ๋อเป็นตาพาตาโม
อ่าค่ะอันหันเมื่อก่อนแน่แม่ใกล้ล่างตาติ๊กๆเนาะ
อ๋อมันโมเมื่อกูบอกมันมีอีหยังล่างไอ้กองปางกะ
เออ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 
พอล่างเอามันปางกะ
อ่าปางกะแต่ก็หายเนาะ
หายมันพอลมโทษที่ที่ก่อมไร
อืมเป็นเหรอบ่ลมโท
พางหนามา
อ๋อฟังน้ำมาแบบว่าโมติ๊กๆนั่นน่ะเนาะ
เออ
ยัก
พอล่างไหนมันปาง
ฝรั่งมันต่างกันนะ
อืมเมื่อเหลียวเมื่อเหลียวในไล่มากินอียาเหี่ยวไหนมัน
อ่า ตั้งแต่แม่กินตัวไหนมาค่ะเนาะตัวไหน
เออ กินตัวไหนมาได้มันมันลดลงน้ำหนาอ๋อ
เป็นจึงเหรอพอเมื่อเตจ้ากิน
เมื่อที่จ้ากินมันไต่ไต่จอมตาแยบๆเอาพอพอเขากินกลางค่ำมื้อแรงมามันไต่มันไต่มันตรง
อ่า
มันกาย
กินได้ไหมกิน
ปองพอกายหายเอาก็มันก็ปังกะลอยๆอ๋อพออะไรกินอียาตัวเนี้ย
กินได้ไหมกินเป็นอาหารเสริมเนาะมันเหมือนใจอียาเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
เป็นห้องอีอาหารเสริม
มันปังกะน้ำหนาวค่ะ
แม่กินมาหลายๆวันอ่ะ
กินมาหลายเกาวันแล้วค่ะ
เก้าวันน่ะเนาะ
อ๋อ
กินเก้าวันก็หูผลอ่ะเนาะ
อ๋อ
เก้าวันก็
พอถามวันมันหันหันเหตุผลอ๋อ
หันผลอ่ะเนาะ
อ๋อ
อืม
ปังกำเหลียวปังกะกำอิดกำอิดนั่นน่ะปอกินอะไรปอกลางวันปอกลางเหนือในมันเฉยดีน่ะปอกลางวันมาอินในเวินว่ามันเจิมออกเนาะปอปัดออกในเวินว่าเจิมออกจับมือเขาออกมา
อืมอ้าลายเลยแม่เนี่ย
เลี้ยวค่ะ
เป็นเฮอลายๆเนี่ย
เตขึ้นเตกินต่อกะแทงค่ะ
อาค่ะเนี่ย
มาชงค่ะยินดียินจมกันนายก่อนค่ะเนาะ
จมค่ะเนี่ย
มา
ไปไปไปหาแม่กัน กะเมื่อนอนเห็นอะไรมั้งอ๋อต่อต่อแม่ เอาค่ะนี่ก็เป็นอันที่แม่แม่กินค่ะเนาะแม่กินแล้วก็ไล่ผลมันจึงหือไหนก็มาลันในปานตอนดับใต้ก็เฮาขาวตีเจออันมีปอแม่ฮื้ออำนั้นก็โตทบมาตาเจ็บตาแสบอ่าตาตีญาลมฮื้ออำนั้นก็ด้วยโทรศัพท์หึงหนาอำนั้นก็ด้วยพงหึงหนาก็ตาก้นตาหางเส้นในค่ะเนาะแล้วก็อ่าเฮาคามาใส่ตัวในลายค่ะใส่ตื้อตัวในลายค่ะ <laughs> มาเกาว้ายแบตเต็มหมดแทงอ่ะโอ้ไล่เมื่อไรก็แบตเต็มหมดดิ๊กๆนะ <laughs> อะค่ะในค่ะเนาะเฮาค่ะมาลุ่มลาไปอยู่หลีของหมักตาเฮาเนี่ยค่ะเนาะอย่าไปให้มันนะเหมือนเสิ่งว่าต้องกับหาหมอยาวจ่องไกลุ่มลาเนี่ยค่ะเนาะอย่าไปเฮ็ดสิ่งนั้นเนี่ยค่ะเนาะอ่าอันนี้เฮาค่ะอ่ากินกินไว้ก่อนเนี่ยเพราะเฮาฮู้ว่าตาเฮาคมอิดๆฮื้อนั่นก็หญ้าลมหญ้าแสงเส้นในอ่าเหมือนเสิ่งว่าหญ้าลมหญ้าแสงแหวมันมันจึงเหรอค่ะล่ะหญ้าลมหญ้าแสงอ่ะมันตาเฮาเจ็บเนี่ยตาเฮาเหมือนจังอยู่หลายๆก็น้ำตาย่อยออกมาเส้นนั้นค่ะเนาะเฮาค่ะอันในไรค่ะเฮาค่ะกินอาหารเสริมก่อนไรค่ะเนาะอ่าเฮ็ดให้มันเตอ่ำอ่าเป็นตาเจ็บตาแสบนั่นค่ะนะเนาะสาวซื่อว่าตาเฮาลูกกว่าฮื้ออำนั้นก็ตาเฮาเจ็บแสบกว่าฮื้อในอ่าการมันเตเตอร์เคิกหลายเมียวนั่นค่ะนะเนาะอำว่านาการเฮาฮื้ออำว่าอ่าในนาเฮือนเฮาฮื้อเนี่ยก็มันก็อ่าเตอร์เคิกกะกูเมียวเมียวเนี่ยค่ะเนาะอ่าเฮาค่ะอ่อนกันมาลุ่มลาไปอยู่ลีของหมักตาเฮาเนี่ยค่ะเนาะอ่าสังเจอว่าอ่าเฮาลุ่มลาเมื่อแล้วเนี่ยอ่าเพราะว่ามันหึงกว่ายาวเนี่ยมันติเฮ็ดให้เฮาเอ่ออันนี้ค่ะเนาะอ่าลำลองน่ะเต้ๆค่ะก้นที่เฮ็ดหน้าแม่วานเนี่ยค่ะเนาะก้นที่เฮ็ดแม่วานเนี่ยหญ้าจึงเฮลาเนี่ยหญ้าขี้ฝุ่นหญ้าขี้ฝุ่นเนี่ยอำกะว่าเฮาล้างห้องน้ำหรือว่าอย่างจังได๋เฮาถึงแม้ว่าเฮาใส่ถุงมือค่ะเนาะแล้วก็ไอน้ำยาล้างห้องน้ำในมันได้หุบเข้าตาเฮาอ่าก้นเฮ็ดกันตอนตาก้นเฮ็ดกันเมืองไทยนั่นหั่นน่ะเนาะพี่น้องแห่งกันยันเมืองแล้วก็ก้นที่เฮ็ดนะอีหยังค่ะก็ก้นที่เล่นเกมฮื้ออำนั้นก็อ่าก้นที่โดย Facebook ฮื้อโดยอีหยังเล่นโทรศัพท์ตั้งขึ้นตั้งขึ้นเส้นนั้นนั่นขนาดเนาะเฮาค่ะมาลุ่มลาไปอยู่หลีของหมักตาเฮาอย่าไปเฮ็ดให้อย่าไปให้มันอ่าเหมือนเจ้งว่าเอ่อต้องกว่าหาหมอยาวจ่องไกลมาอันไหนเนี่ยค่ะเนาะมันได้เสียเงินนำค่ะนะการผ่าการผ่าตาตาในมันลำลองเต้ๆเนี่ยค่ะเนาะมันลำลองเต้ๆค่ะเฮาโหลไลเฮาโหลไลลุ่มลาปันมันลีๆเนี่ยค่ะเนาะมันมีแค่สองโลกไว้พอซุ่มกว่ายาวเนี่ยมันเตอ่ามันเตเตอคึกหลายๆเมียวเนี่ยค่ะเนาะอ่านางฮือเฮาคาเตอ่าอยู่ลีกินหวานแล้วก็ มีพรหลีตอนตาเฮาในนั้นค่ะเนาะ อ่าอ่อนกันมาลุ่มลาไปอยู่ลีเฮาเสอำกาอ่อนกันมาลุ่มลาไปอยู่ลีปังหมักตาเฮาซ้อมเนี่ยค่ะเนาะ อ๋อค่ะเมื่อแน่ก็ยินดียินส้มใหญ่ๆนำๆค่ะเนาะที่เข้ามาด้วยใน ไลฟ์สดเฮาอำนั้นก็ย้อนหลังก็ขยาวเนี่ยค่ะเนาะอ่า ยินส้มใหญ่ๆนำๆค่ะสังเจอว่ามีได้ก็หรือว่าพี่น้องพ่อแม่เนี่ยก็แชร์กว่าปันไลเนี่ยค่ะเนาะสังเจอว่า อ่าใครให้ไผอ่ามีไผตีแบบว่าตาเจ็บตาแสบเฮื้อเนี่ยก็ให้ไลด้วยวิดีโออันในเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็ให้ ให้ป้อไลมาลุมลาหมักตาเฮาเนี่ยค่ะเนาะ ยินดียินส้มใหญ่ๆนำๆตีเข้ามาด้วยค่ะเนาะ ตีมาปั่นแห้งเฮาค่ะ <laughs> กูก็ค่ะกูก็ค่ะ <laughs> สังเจอว่าอ่ากดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ขอให้ย้อนให้อยู่ลีมีเงิน อยู่ลีมีเงินกูก็ค่ะเนาะ อ่า <laughs> อ๋อค่ะเมื่อแน่ก็เตกึดลือไว้กันได้ค่ะเนาะอ่าสังเจอว่ามาด้วยย้อนหลังเนี่ยก็เลยค่ะเนาะอันเดลานมาเมื่อไกลนั่นก็ติเข้ามากำลื่นเนี่ยค่ะเนาะด้วยย้อนหลังก็ไลเนี่ยค่ะด้วย อ่าแต่เลย ด้วยขึ้นย้อนหลังเนี่ยค่ะเนาะอ่า <laughs> เตกายาวค่ะเมื่อแน่ได้มีข้าวยามอิดอ่อนค่ะเนาะ อ๋อค่ะยินหลียินส้มค่ะ ไม่สูงค่ะ <laughs>